我喜欢喝咖啡。我喜欢喝咖啡。ฉันชอบดื่มกาแฟ ฉันชอบดื่มกาแฟ 我喜欢喝可乐。我喜欢喝可乐。ฉันชอบดื่มโค้ก ฉันชอบดื่มโค้ก 我喜欢喝百事。我喜欢喝百事。ฉันชอบดื่มเป๊ปซี่ ฉันชอบดื่มเป๊ปซี่ 我喜欢喝可可。我喜欢喝可可。ฉันชอบดื่มโกโก้ ฉันชอบดื่มโกโก้。